ท้ายครับแดงทีมงานของกระหม่อมสิทธิ์แม่พิมพ์น้ำเงินน้องไม้สอประสาทพรครับ ยกที่สามยกสุดท้ายครับ เป็นการส่งเสริมทางของศิลปะแม่ไม้มวยไทย เชื่อว่า อีกไม่นานเกินรอครับ อีกไม่นานเกินรอศิลปะแม่ไม้มวยไทยของมวยหญิงนั้น จะมีการไปประกาศศักดาอย่างต่างประเทศอีกแล้วครับโดยการส่งเสริมทางของ ชมรมศิลปะแม่ไม้มวยไทยของอำเภอเถินจังหวัดลำปางเก้าร้อยยอด อ่าจังหวะที่เสียบสองสามเลยครับโอ้โหวันทูทีเสียบเลยครับ อ่าจับไปแล้วเสียบเลยครับ โอ้โห ยกที่สามยกสุดท้ายแล้วน้องไม้สอประสาทพรแม่ขวามาได้ดีครับ จังหวะที่ออกแข้งขวามาดีครับน้องพรกลาเวาน้องไม้ แม่นะครับขวาปิ้งโอ้โหจับรวบล็อกคอครับโอ้โห แยกเลยครับแยกเลยครับ กลาเวาน้องไม้น้องไม้โอ้ยดูครับ จังหวะที่ทำได้ทำดีครับแต่เสียเหลี่ยมเสียรูปเสียทรง แม่โอ้โหซ้ายแล้วซ้ายโอ้โหเสียสามสี่ห้าหกโอ้โหอย่า โอ้โห เบรกเกมเลยครับเบรกเกมก่อนเลยครับไม่อย่างนั้นนี่ไส้ทะลุแน่ โอ้โหเสียบหนึ่งสองสามทีเลยครับ แต่คลาเบาสิบแม่พิมพ์ ต้องขอบคุณชื่นชมพระของน้องไม้สอประสาทพรด้วยนะครับว่าอย่าท้อครับ วงการสีสันวงการตักมวยนั้นอย่าท้อ ถ้าเราไม่ท้อรับประกันว่าไม่มีคำว่าถอยครับน้องไม้สอประสาทพรครับ
ไว้รอไปทีไว้รอไปทีก่อน
ไม่ ออกจะหอนหอนครับไอ้ดังวิทวัดวิทวัดจะได้พูดเนาะ อืมเป็นยัง ไอ้ตังที่ดังบึ้งมา